สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้เป็นเสาร์วันพฤหัสบดี ที่ สิบเอ็ด เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มื้อนี้ครูมวลชน มาอยู่สนามตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดเลยเท่านะครับขณะนี้เวลา หกโมงสี่สิบนะครับ ที่มานำเรียนราคา งัวสนามบ้านดอกไม้พี่น้องได้ รับทราบว่าราคางัวสนามนี้เป็นอย่างไรนะครับให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศของสนามตะคอนตอนนี้เช้าอยู่งัวสนามนี้เขาสวยจังหน่อยนะครับ พี่น้องกับเบิ่งบรรยากาศกันครับ เอาเปิด เปิดงัว สวัสดีครับเอา
ครับผม
อันนี้ อันนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
แปดสิบครับ
เปิดแปดสิบ ทับไป
บ่ครับแม่สาวครับ
แม่สาวนะครับพี่น้องเบิ่ง เปิดแปดสิบครับนี่แปดหมื่นบาท เอาเย็นดีลูกเฮ้ย เปิดแปดหมื่นนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องผู้ชม ให้เบิ่งถ่ายนะลูกเอ้ย สูงประมาณร้อยเท่าไรเอา ถึง
สี่สิบ
เกือบสี่สิบเนาะสามสิบบวกเกือบสี่สิบลองเบิ่งครับแม่สาวครับสีแดงตรงๆลูกพ่อใดเอา
ต้องว่า
อืม เปิดแปดสิบครับ ง่วงงามเป็นตะไปเลี้ยงอยู่เง่าอาลาดอยู่สูงประมาณ ร้อยสามสิบบวกครับเกือบร้อยสี่เอาเอานะครับต่อรองหน่อยเนาะเอา
ครับครับ
เอาเอาเอาพี่น้องเบิ่งนะครับเบิ่งหน้าเบิ่งตา งามงามครับง่วงงาม เอาฝากเบอร์โทรหน่อยเอา
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่เก้าหนึ่ง
สี่เก้าหนึ่ง
สามสามเก้าศูนย์
สามสามเก้าศูนย์จากไสเอา
ศิลาลาดครับ
ศิลาลาดเนาะศรีสะเกษทั้งหมดเนาะ
ครับผม
อ่ามันหมาดาวเด้อสาธุ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ แม่ลูกบ่ครับนี่
แม่ลูก
เปิดเท่าไหร่ครับอันเอานี่ โอ้พุ่นลูกน้อยดิใส่แม่นั่นบ่โอ้เอาเดี๋ยวเปิดแม่นี่นะเปิดเท่าไหร่แม่ลูกนี่
แม่ลูกเก้าสิบห้าครับ
เปิดเก้าหมื่นห้านะครับให้พี่น้องเบิ่ง ลูกได้จักเดือนเหรอ
ลูกคนพ่อเรียนครับ
บ่ทันพอเดือนเนาะ
ครับลูกข้างหลังอ่ะ
เปิดเก้าหมื่นห้าครับพี่น้องเบิ่งสูงประมาณร้อย สูงประมาณร้อยเท่าไหร่กันเอานี่ร้อยสี่สิบขึ้นนี่เนาะ ร้อยสี่สิบบวกครับร้อยสี่สิบกว่านี่แหละครับแม่มัน พี่อื่นๆนะพี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งไทยครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งคักๆ นี่แหละครับแม่นี่แม่ลูกเปิดเก้าหมื่นห้าใส่ลูกวันนั้นเอ้า นี่ ลูกลูกไผครับนี่ ลูกลูกตัวไหนพอมัน
มุ่งไว้นะครับ
โอ้ นี่ครับลูกมัน ไปเบิ้งลูกมัน ลูกได้เจ็ดเดือนแล้วครับนี่
มันมาเรียนครับ
ว่าได้อาทิตย์ <laughs> โอ้โหนี่โอ้ยงามได้สูงคือดิ ลูกเพิกตัวนี่ เปิดเก้าหมื่นห้า ต่อรองหน่อยนะเอา
เออต่อรองแล้ว
ครับตัวนั้นเด้
ตัวนี้ว่าแปดหมื่น
ตัวนี้แปดหมื่นแม่สาวบ่นี่
ครับแม่สาว
แม่สาวตัวนี้แปดหมื่นครับเอา
ต่อรองได้
ต่อรองคือกัน สูงประมาณร้อยสามสิบบวกครับ
รับประกันให้มาทุกอย่าง
ครับขาถกขาถอนรับประกันหมด
ครับ
ครับ เอาพี่น้องเบิ่งครับ เปิดแปดหมื่น แม่ลูกเปิดเก้าหมื่นห้าต่อรองไหนทั้งสามตัวครับทั้งสองตัวนี่ล่ะ แม่ลูกตัวนี้แม่สาว แม่สาวใกล้จะผสมกันแล้วเนาะ เอาฝากเบอร์โทรแนว
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
แปดสามแปด
แปดสามแปด
หนึ่งศูนย์สองสอง
หนึ่งศูนย์สองสองจากไสครับผมเอาศิลาตัดมันมาได้เอาเด้อสาธุ
ศิลาลาดครับ
ชมไปเรื่อยๆครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ชมครับชมบรรยากาศไป สวัสดีลูก บักเทิกบ่นี่ เปิดเท่าไรก็ลูก
เปิดไว้สี่หมื่นห้าครับ
เปิดไปสี่หมื่นห้าครับ สีแดงองตรงเลยพี่น้องสูงประมาณ
ร้อยสาม
ร้อยร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบครับ ลูกลูกตัวไหนนี่พร้อม
ลูกเอสเคหาสองศูนย์ครับลูกมดแดง
เอส เค ห้าสองศูนย์ พี่น้องเบิ่ง ห้าจะเป็นพอพัน เราไปเลี้ยงเป็นพอพัน เปิดไปสี่หมื่นห้าครับ ครับพี่น้องเบิ่ง เบิ่งลึงเบิ่งหยังมันครับ ความสวยงามของ เถิกหน่อยเฮา ได้พอปีไปหลาน
ว่าว่าเจ็ดเดือนครับ
งัวเจ็ดเดือนบ่เอาเอาเอาพี่น้องเบิ่งเด้อครับ ผู้ใดสนใจไปเลี้ยงเป็นพอพันธุ์ มาเบิ่งเอา ลูก เอส เค เบิ่งเอา สวยงามสีแดงตรงๆเลย ฝากเบอร์โทรได้ลูก
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
แปดศูนย์สอง
แปดศูนย์สอง
เก้าห้าเก้าสอง
เก้าห้าเก้าสองจากไสลูก
จากโคราชครับ
จากจากโคราช
ครับผม
มันนอนพี่ขึ้นมาจากโคราชเลย
มาตอนพี่ครับ
โอ้โอ้เอาเอามันมันเลยลูกเด้อเอาเอา ขอบคุณหลายๆ เบิ่งเอาพี่น้องต้องการเป็นพ่อพันธุ์ ลูก เอส เค สี่หมื่นหาต่อรองหน่อยนะลูก เอาให้พี่น้องเบิ่งกันครับก่อนถ้าพี่ใดสนใจ สามารถโทรตามเบอร์นั่นแหละครับของลูกบอกให้นั่นละเอาขอบคุณหลายลูก สวัสดีครับพ่อลุง ว่าพ่อลุงมาต่องัวเราติสิต่อรองกันหรอบ่ โอ้กำลังเอาเอาเอามันหมัน
ครับ
พ่อลุงเอางัวมาบ่มื้อนี่
มาแม่นหมดเลย
เออเออเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปหา
ขั้นหนึ่ง นี่อีกขั้นหนึ่ง
ครับผม อันนี้เพิ่น กำลังต่อรองกันอยู่ครับ ชมบรรยากาศไปครับกันครับ มาลูกมานำเสนอตัวไหนก่อนเท่ามื้อนี้
เอานี่ก่อนก็ได้ครับ
เอาแม่ลูกดิบ่
แม่นครับ
อ้าวแม่ลูกเปิดตัวไหนลูกนี่
เปิดเจ็ดสิบครับ
เปิดเจ็ดหมื่นครับนี่
ครับลูกมาทาดอร์
แม่ลูก ลูกมัทดอ
ลูกไป
ลูกลูกกับลูกแม่มีใบมีหลอดครับ ทับไปนี่
เขาว่าทับมาแล้วครับแต่มันบ่มีใบมีหลอด
โอ้ ตับอันโหทับทับแล้ววันต่อแม่มันก็ได้ เปิดเท่าไรก็ว่ากัน
เปิดเจ็ดสิบครับต่อรองได้
เปิดเจ็ดหมื่นครับต่อรองไหนเอาพี่น้องเบิ้ง แม่สูงประมาณสามสิบร้อยสามสิบบวกครับนี่ ให้พี่น้องเบิ้งสนใจ เจ็ดสิบครับ เจ็ดหมื่นถ้วนต่อรองได้ ลูกกับลูกแม่ เอาเอาเบิ้งพี่น้องเบิ้งครับ เจ็ดหมื่นครับต่อรองได้ แม่ลูก ตัวใดอีกลูกเข้า
นี่ครับ
เดียววะนี่
แม่สาวครับตัวนี้
แม่สาววะ แม่สาวเปิดเท่าไรลูกตัวนี้
เปิดหกสิบห้าครับต่อรองได้
เปิด หกหมื่นห้า พี่น้องเมืองแม่สาวครับงัวแม่สาวเปิดหกหมื่นห้า สูงประมาณร้อยสามสิบบวก บถึงร้อยสี่ร้อยสามสิบบวกเกือบร้อยสี่ พี่น้องเบิ้ง งัวแม่สาวครับ เดี๋ยวนะลูกเอ้ย สูงเธอเลย พอหยาดอยู่ดิ ให้พอให้พี่น้องเบิ้งตัวนี้ก่อน หกหมื่นห้าครับงัวแม่สาวสีแดง สีแดง ให้พี่น้องเบิ้ง เบิ้งกระคากถ้าต้องการสนใจก็เดี๋ยวสิหาเบอร์โทรให้ครับ อันนี้แม่นบ่ลูกนี่
แมนครับ
แม่ลูกนี่เปิดเท่าไหร่นี่
เปิดสิบเอ็ดครับ
เปิดแสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับนี่ ลูกแม่ แม่ทับแม่ทับไปลูก
ครับแล้วครับ
ทับพ่อไหน
เอสามหนึ่งครับรอผ่านหลอด
อ๋อรอบพันหลอบเนาะเอาเอาเปิดแล้วครับ ร้อยสี่สิบแล้วกับแม่มัน เปิดเป็นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทต่อรองไหนคือกันครับเอาให้พี่น้องเบิ่ง นี่นะครับแม่ลูกนี่เปิดไปแสนหนึ่งหมื่นบาท พี่น้องชมเบื้องหน้าเบื้องตา ความงาม เป็นยังไง ตัวใหญ่ได้ลูกตัวสูงเนี่ยเอา แม่นี่เด้
เปิดไปเจ็ดสิบห้าครับ
เปิดไปเจ็ดหมื่นห้าสูงต่อยตัวร้อยหกสิบบวกพุ่น
สิบครับ
ร้อยเจ็ดสิบพุ่นบัดนี้
ผมหัวผมหมดแล้วหมดแล้ว
แม่สาววะนี่
ครับผม
แม่สาวครับสูงร้อยเจ็ดสิบ
สมแล้วครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ก็เจ็ดสิบห้าติ
เจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้า เอาพี่น้องเบิ่งครับสูงแล้วสูงร้อยเจ็ดสิบครับ พี่น้องเบิ่ง สูงอีหลีครับสูง
เจ็ดสิบห้าหยัง
ผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้างวดตัวนี้ก็ร้อยเจ็ดสิบ เอาให้เบิ่งครับ เบิ่งเอาความความสูงความงามความยาว เอาให้เบิ่งหน้าเบิ่งตาก็เดาอ่ะ
เอา
เอาเอาเอา เอาเอาลูกเออเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเฮ้ยบัด อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังบาซินบ่นี่
บาซินครับ
บาซิน หูยาวครับกันหูไก่ปากมันบาซินหล่นเนาะเอา
ครับผม
อืม นะครับผู้ใดสนใจ บาซินครับมาเลือกไปเอาไปกันนี่เป็นแม่สาวนี่ครับเปิดไปเจ็ดหมื่นห้า เอาเอาฝากเบอร์โทรครับบัด เอาเบอร์โทรลูกสิแม่ลูกอ่ะ
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้า
หกหนึ่งศูนย์
หกหนึ่งศูนย์
เจ็ดเก้าสามเก้าครับ
เจ็ดเก้าสามเก้าจากราศีนั่นล่ะเนาะเอามันหมานะลูกเด้อเอาพอที่ยังต่อได้ลูกอ่ะเจริญธรรมละเด้อเอาเด้อ
ครับผม
ข้าพี่น้องชมง่วงไปเรื่อยๆก่อน ทางนี้กำลังต่อรองกัน สวัสดีครับเอาอันนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้อยากสิบเอ็ดครับ
อย่างหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับ
ครับผม
ท้องไหมครับ
ย่างอยู่ครับเนี่ยลูกมัน
โอ้ แม่ลูกเตี้ยนี่
ลูกน้อยลูกน้อยครับแม่ลูก
น้อยๆตัวนั้นบ่
ครับน้อยๆตัวนั้น
โอ้ย
อะไรมาอยู่
เออได้จักมือแล้วนะลูกมันน่ะ
ได้ยี่สิบ แปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดมือ
เออหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับต่อรองหน่อยนะเอาเนาะ
ได้ครับได้ครับ
เอาเอาให้พี่น้องเบิ่งแม่มาตะก่อนเดี๋ยวสินำหาลูกให้เบิ่งดอก <laughs> ให้เบิ่งแม่สูงประมาณร้อยเท่าไหร่เอานี่
ประมาณร้อยยี่สิบห้าห้าสิบพอ
ร้อยสี่สิบบวกเท่าเนาะประมาณร้อยสี่สิบบวก เกือบร้อยห้าสิบครับนี่ แม่ก็บ่ได้ทับแล้วลูกเขาก็ได้ยี่สิบกว่ามือครับ <laughs> ท้องว่างครับให้พี่น้องเบิ่ง คักๆก่อน เปิดเป็นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับ ต่อรองหน่อยเนาะเอา
แมน
เออครับผม เดี๋ยวเด้อไปให้พี่น้องเบิ่งคักๆก่อน มาลูกมาจะไปห้องอยู่พุ่น
ลูกของไอ้มดแดง
นะ ลูกไอ้มดแดงที่พุ่นแม่นบ่
ครับถูกแล้ว
โอ้มันคือสิย่างน้ำคักเถอะเนาะ <laughs> เอาเบิ่งเมียนะครับเดี๋ยวคน
กินนมอิ่มอิ่มแล้วก็ไปเลย
เออ ลูกมันก็ได้ยินที่ก็มือครับ
ครับผม
อืม นี่แหละครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทลูกมันกันได้ยินที่ก็มือกัน สูงมากลอย พอลอยไปบ่ทันพ่อหรอก <laughs> โอ้มันไปไกลโพด
ลูกตัวเมีย ครับ
เอาเอาไอ้เบิ่งแต่เมียมันตะก้อนลูกกับลูกกับสีแดงให้กันนี่แหละครับ ลูกลูกมันเป็นลูกพ่อใดก่อน
ไอ้ไอ้มดแดง
ไอ้มดแดงเนาะ
เอส เค ห้าสองศูนย์
ครับ งามอยู่ครับลูกมันก็ได้มันถึงอยู่ไกล
งามงาม ตัวดีอยู่
ครับผม มันถึงมันถึงอยู่ไกลโพดกับลูกมันเอาฝากเบอร์โทรได้เอาห้าพี่น้องสนใจ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดหนึ่งหก
เจ็ดหนึ่งหก
ศูนย์สองสามเก้า
ศูนย์สองสามเก้าจากไสครับ
ราศีครับ
จากราชสีห์น้ำมันหมาดาวเด้อสาธุครับสาธุ
ครับครับครับ
เดียวว่าท่านเห็นลูกมันอยู่ไกลกันพดมันอยู่ไกลพด <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เปิดเท่าไหรครับนี่
เปิดหาเจ็ดครับ
เปิดหาหมื่นเจ็ดแม่สาวนะครับแม่สาว เอาพี่น้องเบิ้งครับสูงประมาณร้อยร้อยสามนี่แหละครับ พี่น้องเบิ้งครับ สูงประมาณร้อยสามสีแดงครับแม่สาว พี่น้องเมื่อคักครับถ้าพี่น้องสนใจ เปิดหาหมื่นเจ็ดต่อรองหน่อยเนาะครับ
ครับครับต่อรองได้หลาย
ต่อรองได้ต่อรองได้หลายหลายปานใด
สองกระตาสองกระตาสามกระตา
<laughs> ครับผมครับครับเอาพี่น้องสนใจกันมากครับขอเบอร์โทรได้เอา
เบอร์เดียวกันเหรอครับ
เบอร์เบอร์เดียวกันกับอัน
ครับครับ
ครับครับเบอร์เดียวกันเนาะเบอร์เดียวกับแม่กับลูกกันนะครับที่แสนเอ็ดนั่นเด้อ เอามันหมาดาวเด้อครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับเอา เปิดเท่าไหร่ล่ะนี่
เปิดห้าสิบ
เปิดห้าสิบอืมเอา
ต่อรองได้ครับ
แม่สาว
แม่สาว
ท้องว่าง
ท้องว่าง
ท้องว่างเอาเปิดหาหมื่นครับ เนี่ยพี่น้องเบิ้ง พี่น้องเบิ้งครับสูงประมาณร้อย เกือบร้อยสี่บลกับแม่นี่ น้องเบิ้งครับ เบิ้งไทย ไทยอาลาดตัวนี้ แม่สาวครับเปิดไปหาหมื่นต่อรองหน่อยนะเอา
ต่อรองได้ครับ
ครับต่อรองหน่อยเนาะครับฝากเบอร์โทรหน่อยเอา
เบอร์โทรกับเบอร์นั่นล่ะ
มานำกันบ่เอาเอาเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับเด้อ
ครับครับ
มาจากไสกราศี
ราศีครับ
ราศีเนาะเอาเอามันหมานครับมันหมาน
ครับครับ
ถ้านั่นก็ราศี มานำกันเอา ธรรมดาอาทิตย์ละผมไปสมปอยอยู่ อาทิตย์นี้คือสิบ่ได้ไปดอกมื้ออื่น <laughs> ครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับเอา อันนี้แม่ลูกบ่ครับนี่
แม่ลูกครับแม่ลูก
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ผมเปิดไว้แปดเจ็ดครับ
เปิดไปแปดหมื่นเจ็ด
แปดหมื่นเจ็ดครับ
แปดหมื่นเจ็ด อันแม่ท้องว่างหรือทับแล้ว
ทับแล้วครับ
ทับหลอดหรือทับโต
ทับโตได้สองเดือนแล้วครับ
ทับทับโต สองเดือนมันผ่านรอบไปแล้วตัวสองพัน
ผ่านแล้วครับผ่านแล้ว
ครับ ทับโตบามันนะครับสูงประมาณร้อยร้อยหกสิบครับ
ครับบ้ามัน
เอาพี่น้องเบิ่งครับ เปิดไปเท่าไหร่ก็เอา
แปดหมื่นเจ็ด
แปดหมื่นเจ็ดพันบาทพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
ต่อได้
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ครับทั้งแม่ทั้งลูกแม่ก็ม่านแล้ว
ทั้งแม่ แม่กับม่านแล้วลูกลูกเป็นลูกสาวเนาะ
ครับ
สาวซ้ำหน่อย ไก่เจ้านั่นก็เป็นสาวซ้ำใหญ่
เอาไปพอ
เอา
แปดหมื่นเจ็ดครับ
แปดหมื่นเจ็ด
แม่ลูก ต่อได้
งั้นไปเด้อลูกเด้อ ให้พอไปเลย เฮ้ยเว้ย แปดหมื่นเจ็ดครับเอาเอาให้เบิ่ง
แต่ลูกก็ขายแต่แม่ก็ขาย
คันคันคันแยกนี่แม่เปิดแม่อยากได้เท่าไหร่อ่ะ
แม่อยากได้สี่สาม
สี่สาม
เออ
ตั้งแม่สี่หมื่นสามคันแยก
แยก มันเอาไปถ้าควบมากะ เปิดไปแปดเจ็ด
ครับสี่สาม ลูกเด
ลูก
สี่สี่ดิ
ลูกเปิดไปสี่สี่แปด
สี่แปด
กันแยกได้ครับ
ครับคันแยก
ครับ
เปิดไว้คันเอาคันเอานี่คือแปดเจ็ด
ครับผม
คันเอาโคมนี่คือแปดเจ็ดครับลูกกับลูกแม่
ครับ ลูกแม่
เอาให้พี่น้องเบิ้งคักๆนะครับนี่ครับใครสนใจ เอาพี่น้องเบิ้งครับ
งัวบ้านๆครับ
ครับ ขอเบอร์โทรหน่อยเอา
เบอร์โทรศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสองห้าครับ
ห้าสองห้า
สามสามหกสามครับ
สามสามหกสามจากไสครับผม
จากราศีครับ
จากราศีอมหาดาวเด้อสาธุครับครับเดี๋ยวขอพูดอะไรเดี๋ยวขออนุญาตย่างต่อก่อน
ครับผม ครับ ครับผม
สวัสดีครับผม เปิดเท่าไดกันพ่อลุงเนี่ย
เก้าสิบแปดครับ
เก้าสิบแปดแม่ลูกบ่
แม่ลูก ครับ
ลูกกันนะลูกลูกหาเงินหาทองต้องมาหาเงินหาทอง ลูกพันอันพ่อใดครับนี่
ปีศาจแดงครับ
ปีศาจแดงลูกปีศาจแดง สีแดงที่คือสมชื่อลูกปีศาจแดงเงิน
แม่กระทับแล้วพริกแดงได้สามครบสามเดือน
ทับ ครบสามเดือนแล้ว ประกันท้องน้ำบ่เอาประกันท้องทกถอนเรียบร้อยหมด
ครับผม
ประกันหมดทุกแนวครับ
แต่ลูกผู้ลูกแม่บ่หูในท้อง
ลูกผู้ลูกแม่บ่บ่ได้แยกเพศเนาะ
ครับ
เออ มันออกเถิกก็ดีมันออกตัวแม่ก็ดีดีแล้วมันท้องกันละ <laughs> เอาให้พี่น้องเบิ่งครับ เปิดเท่าไหร่ก็นั่นพอลุงว่าหั่น
เก้าแปดครับ
เก้าเก้าหมื่นแปดต่อรองหน่อยเนาะครับ
ครับผม
เอาพี่น้องเบิ่งครับ ลูกพริกแดงครับเงินปีศาจแดงก็ว่าหั่น
สัตว์ปีศาจแดง
ปีศาจแดงลูกปีศาจแดงครับ ลูกกับลูกแม่อันนี้ก็ทับแล้วครับ ทับแล้วสามเดือนมาก่อนพอลุงว่าหั่นทับแล้วสามเดือน
ครบสามเดือน
เอาสามารถต่อรองได้ครับ ฝากเบอร์โทรนะพ่อลุง ถ้าพี่น้องสนใจ ศูนย์หกสอง สองสองหนึ่ง สี่สามเก้าสามครับจากไสพ่อลุง
ศรีสะเกษครับผม
จากศรีสะเกษเอามันหมานนะพ่อลุงเด้อ
อุทุมพร ครับผมครับผมครับ
อุทุมพร เว้ยใกล้ๆสนามสมป้อยแต่อยู่อุทุมพร <laughs> ครับใกล้ๆสี่แยกสมป้อยบ่
ครับใกล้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 สี่แยกเลยล่ะ
งัวหลายคักไปอาทิตย์ว่าหันจนว่ามีหมองยาง
ครับมาหลายเลย
<laughs> ยางกับยางยากว่าหันเอาขอบคุณหลายๆครับขออนุญาตครับ
ครับผม ครับ
นะชมบรรยากาศไปเลยครับ สวัสดีครับอ่าเปิดเท่าไหร่ครับนี่
แปดสิบต่อรองได้ค่ะ
เปิดแปดหมื่นเปิดแปดหมื่นเบิ้งลูกมันตะกอนห้ามันลูกมันแลนนี้อีก ลูกกับลูกแม่ลูกลูกได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกได้สามเดือน
ลูกได้สามเดือนครับลูกแม่ ลูกมันเป็นพ่อใด
พอเคเอฟที่ไหนที่หก
พอพอ เค เอฟ ดิบ่
ค่ะ ใบเพิ่น
เค เอฟ สามหนึ่งครับนั่นลูกมันลูกมันคือ เค เอฟ สามหนึ่งอ่าพี่น้องเบิ้ง ลูกมันตัวนั้นนะครับ พอคือ เค เอฟ สามหนึ่ง เค เอฟ สามหนึ่งนี่อยู่ไทยเนาะอยู่รัตนบุรีเนาะ
ค่ะ
มีใบมีหลอดนี่เนาะแม่แม่นี่ก็ว่าท้องว่างเนาะครับป้า
ท้องว่างค่ะอาจจะเป็นสัตว์แล้วค่ะ
ท้องว่าง เป็นสัตว์แล้วเนาะพร้อมที่พร้อมที่ผสมนะครับเนาะอ้าวพี่น้องเบิ่งแปดไปเปเปิดเปิดเปิดไปแปดหมื่นบ่ก่อน
ค่ะ ค่ะแปด
ฮะ
แปดหมื่นค่ะ
แปดหมื่นต่อรองหน่อยเนาะอ่า
ต่อรองได้หมดมือ
เอา เอารับประกันขาทกขาถอนพร้อมเนาะเอาให้พี่น้องเบิ่ง
ค่ะรับประกันค่ะ
ให้พี่น้องเบิ่งครับ ลูกมันมันไปพุ่นแล้วครับบางหันผมเห็นได้ลูกก่อนแล้วเด้อ เปิดได้แปดหมื่นต่อรองได้ครับ เปิดไปแปดหมื่นครับสามารถต่อรองได้ ขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์สามสอง
ศูนย์สามสอง
เก้าสามศูนย์ห้า
เก้าสามศูนย์ห้าจากไสอา
บ้านเตยค่ะ
บ้านเตยสุวรรณภูมินี่เนาะเอามันมาเด้ออาเด้อสาธุสาธุสาธุ
ค่ะบ้านเตยสุวรรณภูมิค่ะขอบคุณค่ะ
มาเอาเปิดเปิดเบี้ยงข้ามนี่ก่อนเฮา
ครับ
เอานี่ให้เบิ่งครับ
เชิญครับเชิญครับ
มีเงินหน่อยเอออย่าป่าว่าทักดีไปเฮ้ย มีเงินหน่อยกับพี่น้องว่าสนใจเบิ่งเอาได้ดิ
ครับ
เออเพิ่นเปิดไว้สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองครับ
ครับเอาให้พี่น้องเบิ่งครับ
ต่อรองได้อยู่ดอกครับ
ต่อรองได้สองนี่เปิดสองหมื่นสองครับ
ครับผม
นะให้พี่น้องเบิ่งครับ เปิดไปสองหมื่นสอง
เบิ่งได้เลยครับสองหมื่นสองลูกปูครับ
ลูกผูเนาะ
ลูกปู
ต่อรองได้เนาะครับ
ครับผม
เอา เอาพี่น้องเบิ้ง
ครับ
เปิดไปสองหมื่นสองต่อเนาะ
ข้าวเดียวก็เสื่องงัวแบบนี้
เออเออ นี่เขาเอื้อนงวดไทยบ่เนี่ย
ครับ
เออ
ไทกี้
เอาเอาไทยมั่วงวดไทยกี่ไทยปอก
ครับ
<laughs> เอาแม่นี่เปิดเท่าไรเอานี่
ไทยปอก แม่นี่หกสิบ หกสิบห้าครับ
เปิดแม่นี่เปิดหกสิบห้า
ครับ
ทับทับ
ครับแล้วครับ
ทับพ่อใดนี่ เค เอฟ สามหนึ่งอีกบ่
ครับผมย้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลูก
ย่านคนแปลกหน้า
อืม
ย่อย่อ
นี่แหละครับทับ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ครับ
แม่นี่ พอ เค เอฟ สามหนึ่ง ทับ กำหนดคลอดวันที่สิบสิงหาหกสี่ครับ นี่
ได้ตัวเง่าครับได้ความเง่าตัวนี้
ครับ ได้ความยาว
ได้เง่าตัวเง่า
สูงประมาณร้อยเท่าไรเอา
เอ่อนี่ก็สิร้อยห้าสิบ
ร้อยสามร้อยสามสิบบวก
ครับ
ประมาณร้อยสามสิบบวกครับ
ห้าสิบบวกลบ
ครับผมเอาพี่น้องเบิ้งครับ
ประมาณร้อยยี่สิบย่อย่อย่อ อยากเล่นน้ำสันได้เดี๋ยวนี้
ครับผม
อยากให้เฮาลูก
เอาเอาพี่น้องเบิ้งครับเบิ้งชม ชมเอา สามารถต่อรองได้ครับ
มามามา
ฝากเบอร์โทรได้เอา
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสี่ห้า
สามสี่ห้า
เก้าสองสองแปด
เก้าสามเอ้ยเก้าสองสองแปดบ่
ครับผม
เอาจากไสเอา
พนมไพรครับ
จากพนมไพรเอามันหมาได้เอาเด้อสาธุเอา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 ครับ
ครับผม ครับ
เอาพี่น้องสนใจก็โทรตามเบอร์โทรเมื่อกี้นะครับครับผม
ได้เง่าหัวตัวนี้ เง่าที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา
<laughs> ครับ
เออ
เง่าครับเง่า
ครับ
ท่องท่องพอ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ครับ เค เอฟ สามหนึ่ง
พ่อพันอยู่รัตนบุรี
ครับตรวจตรวจมาแล้ว
ครับ ตัวละบ่นี่
ครับครับ
ประกันขาทกขาถอนประกันทองน้ำบ่นี่
ครับ ครับ
เออเออประกันประกันขาทกขาถอน
ครับ ถ้าพิสูจน์เลยทองนี่ครับ
ประกันทองพร้อมครับนี่พี่น้องสนใจเปิดไป
ครับนิรันดร์ฟาร์มเสียในรับประกัน
ว่า
ครับ
ฟาร์มยังก่อน
นิรันดร์ฟาร์มเป็นผู้ตรวจเสียใน
นี่ลานฟาร์ม เสียเสียในครับเสียในเอาพี่น้องโทษตามนั้นนะครับเด้อ
ครับครับพนมไพรครับ ครับ
เอามันมาได้เอาเด้อขอบคุณขอบคุณอะไรครับ
ครับผมครับครับ เสียในเป็นผู้ตรวจ
ครับผม พี่น้องชมบรรยากาศไปกันครับ ตอนนี้งัวกำลังที่เข้ามา เอาสวัสดีครับ ได้แม่ตัวครับอาเหมือน
สองครับ
นี่บ่
นั่นเป็นหนึ่งนี้ดาวกระจาย
อันนี้เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
สามสิบสอง
เปิดสามหมื่นสองแม่สาวบ่
สาวหน่อย
แม่สาวเปิดสามหมื่นสองครับให้พี่น้องเบิ่งสูงประมาณร้อย ร้อยยี่สิบบวก
เมียนลอยยี่
ครับผมเอาพี่น้องเบิ่ง เปิดไปสามหมื่นสองครับ เปิดไปสามหมื่นสองพันบาทต่อรองได้ต่อรองได้นะเอา
แม่นะครับตัวร่องได้อยู่
ครับผม สามารถต่อรองได้ครับสองสามหมื่นสองครับแม่สาวหน่อย ฝากหน่อยไปเตือนละอีกจังน้อยกระเซิง แม่นั่นกับแม่นว่าเอานี่ เอาครับครับผมเปิดเนี่ย เปิดเท่าไรอ่ะนี่
สี่สิบเก้า
สี่หมื่นเก้า ท้องว่างไปท้องว่างคือทับแล้ว
ทับแล้วทับแล้วได้สองเดือนแล้ว
ทับตัวไหน
เค เอฟ สามหนึ่ง
ทับ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
มีใบพร้อมหลอด
สูงประมาณร้อยห้าสิบบวก พี่น้องเบิ้งครับ
ก็ได้เอาหลักมาลา
ได้ได้ได้จักเดือนแล้วไอ้
สองสองเดือนกว่า
สองเดือนกว่านะครับ ผสม เค เอฟ สามหนึ่งครับเปิดสี่สิบเท่าไหร่ก็บ้างกัน
สี่สิบเก้า
สี่หมื่นเก้าต่อรองหน่อยนะอ่ะ
ค่ะได้ต่อรองได้
ครับ พี่น้องเบิ้งครับ สูงประมาณร้อย เกือบร้อยห้าสิบครับ สี่หมื่นเก้า สามารถต่อรองได้ครับ ครับพี่น้องเบิ้ง เอาอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสามแปดห้า
หกสามแปดห้า
เก้าสองสาม
เก้าสองสามจากไสครับ
พนมไพร
พนมไพรเอามันหมาด่าเด้อสาธุเออครับ
จ้า
เนี่ยไทยสวัสดีครับ แม่ลูกวะนี่
บอแม่สาวสองตัวครับ
แม่สาวสองตัวตัวเอาตัวนี้เปิดเท่าไหร่นี่
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับแม่สาวหน่อย หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย พี่น้องเบิ้ง ตัวแม่ เดี๋ยว <laughs> เอา หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแม่นี่เนี่ยตัวเนี่ยไทย
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเอา พี่น้องเบิ้งครับ ตัวนั้นหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยตัวนี้สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยมันยังไทย เอา พี่น้องเบิ้งครับรุ่นมินิมีเงินหน่อยก็มาซื้อไปเลี้ยงได้เลยแม่สาวทั้งสองแม่นี่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยกับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ ยายไทยฝากเบอร์โทรยายไทย
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามเก้าหนึ่ง
สามเก้าหนึ่ง
ศูนย์สองสี่ห้าครับ
ศูนย์สองสี่ห้าเอามันมาในไทยเด้อขอบคุณอะไรครับ
สามเก้าสามเก้า หมูไปไว้ใส่บริยินหมู
<laughs> เอาเขาก็ลงมาก็ลงมาครับ พี่น้องชมไปครับชมบรรยากาศ
สามเก้าแม่ก็สี่เก้าตัว
อืม
แม่มันเนาะมันต้องสี่เก้าตัว
<laughs> เออเมียอายุหลายก่อนวะ
ลูกสาม แม่อายุหลายกว่าตามอายุ
<laughs> เอาเอาชมชมครับครับเสียชม ร้อยของเสียละดิ <laughs> เอาพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับ ตอนนี้อยู่รายงานราคางัวสนามบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดเลยเท่านะครับ ให้พี่น้อง มีความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอกำกล่าวคำว่าสบายดี